เฮ้ยทำไงดีต่อวะเนี่ย ทำไงดีทำไงดี ดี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  เดี๋ยวสร้างคน
Construction complete.
เนี่ยกลับฐานไปก่อน เอาเงินตรงนี้ก็ได้
New construction options. Building.
เราต้องสร้างแข่งละ
Building.
ตอนนี้ โอ้ย ช้าเหลือเกิน เฮ้ยโอ้โหแล้วอย่างนี้ไฟจะดับไหมเนี่ย หายแล้ว
Construction complete.
ไฟดับลืมจ่ายค่าไฟ <laughs> ไม่ใช่ มันไม่ใช่ อ้าวโอ้โหเอ้ยโอ้โหเล่นด้วย กอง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 เร็วเร็วลูกศรมาเร็ว
New construction options. Construction complete.
ไฟดับแน่เลยนั่นไงว่าแล้ว
Building. On hold.
ว่าแล้ว
Building. Warning. Nuclear silo detected.
เฮ้ยโอ้โห
Construction complete.
ไม่ใช่โอ้โหไม่ช่างนิวเคลียร์แล้วหายแล้ว หายแล้ว หายแล้ว สร้างนิวเคลียร์ตรงไหนวะตรงนี้ รอดดีตรงเนี้ย
Never existed.
รอดดีโอ้โหให้ลูกๆมาทำพระแสงเลยเนี่ย แล้วทำพระแสงอะไรมันใช้ไปแล้วเออ โอ้โห สุดยอดอันนี้คือแจม โอ้ได้สามฐานรวมกันหมดแล้วครับ
Construction complete. Ore miner under attack. Building. New construction options.
Moving mining operation. This is man's job. Oh, hello, sir.
Construction complete.
ไปดูข้างบนดีกว่า นี่
There it is.
มา
Low power.
โอ้ไฟหมดอีกแล้ว
New construction options. Building.
ทำไมไฟเราน้อยจังวะ
Construction complete.
ไปสร้างเทพี
Construction complete. New construction options.
นี่ เราได้3เขาเรียกอะไรนะ3ฐานใหญ่ๆแม่ทัพ3ฐานแม่ทัพใหญ่ๆมาแล้ว
Your remining facility reporting.
โอ้โหได้ที่ขุดได้
We need
รถแร่ครับโอ้โหของยูรินะฮะอันนี้
New construction options.
ไปแล้วครับ
Unit promoted.
นี่ครับ แล้วเราก็สร้างอันนี้
Construction complete.
จะบอกไฟหมด
Construction options.
เอาไม่หมดอันเนี้ยรีบสร้างเลยเพราะว่ามันจะช่วยเรื่องไฟได้เยอะเลยครับ
Unit lost. Construction complete.
อันเนี้ย เนี่ยโอ้โหไฟพุ่งพรวด
Lightning storm ready. Construction complete.
ไอนี่โซนได้แล้ว แป๊บนึงรอนี้ก่อนรอนี้ด้วย เงินเราเยอะโอ้โหไม่ต้องซีเรียสอะไรทั้งนั้นครับ เงินเรามหาศาลอยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะเผด็จศึกอย่างรวดเร็วเลยฮะ อย่างแรกต้องทำลายแม่ทัพทัพแม่ทัพทุย
Unit lost. Ore miner under attack.
แต่ว่า เราต้องใช้เวลารอนิดหนึ่งนะ
Ore miner under attack. Construction complete.
My slaves are ready. Moving mining operation.
มา พร้อม
Unit lost.
เดี๋ยว
Unit promoted.
ที่ตั้งไม่มี นี่ไง
Unit lost.
ช่วงนี้ไม่มีมากครับรอนิดหนึ่งนะ ท่านผู้ชมก็รอไปเอาผมด้วยฮะ แป๊บนึง2 3 ตูม
Warning, nuclear silo detected.
เอ้ยโอ้โห แจ่มว่ะ แจ่ม
What's the word?
อันนี้มันแจ่มสุด
Wanna set up over there?
ๆนี่ เลย
Location is key.
มาตรงนี้เลย มา
Construction complete.
รอ เนี่ยแจ่ม แจ่มปะล่ะ ตูม
Building.
Show's on the road.
Construction complete.
เฮ้ย
Building.
ชิบเป่ง ฮะ
Vehicle ready. Securing position. Fire zone.
Unit lost. Warning, Iron Curtain activated. Construction complete. War miner under attack.